วันนี้น่าจะเหมาะสุดนะ
พอทีมงาน
ขนาดนะ
ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชม มื้อนี้เฮาได้เดินทางเข้ามาป่ามื้อนี้ จัดเป็นคาราวานรถจักรเลยได้มาหาคน พากันขี่รถจักรมามื้อนี้
ทีมงานร้ายมันนี่
<laughs> รถจักรสี่คันหาคนมา
กี่ปุ่นมากกี่ปุ่น ญี่ปุ่นเต็มมาหลอดลึก
มานี้เฮาพักก่อนจักหน่อยแหละจักหน่อยจังสิได้ไปต่อ อ่ะแล้วบัดนี้เฮาสิได้เดินทางต่อ ไป อ๋อหนักอะไร
โอ้ยนี่แห้งนักเลยนี่
และมาฮอดนี้นะทางรถทีมงานเฮา
มีบ้านที่เบิดต่อไปนะมีบ่
ตีนสอดเลย
นี่แหละบานต่อไป
สูบกับบ่มีบาดนี้
เป็นยองผู้เดียวจะได้ เจ็ดเอ็ดเอ็ดเลยเลย ครับไป
ไก่กันนะ
คือเฮามาฮอดนี้สิแวะตัดไม้ก็ได้เพราะว่าเฮาบ่มี อันอุปกรณ์หนึ่งเข้ามามื้อนี้ ไว้หนึ่งมื้อแลงกับมื้อเช้า รถคันนี้ก็ตีนสอดเลย แล้วก็บ่มีสูบพร้อม คอยคอยไปนี่แหละ ไปไปตัดไม้ไปเลย
โอ้ลมพัดคักเลย
บัดนี้เฮาสิไปตัดเอาไม้ ไปไว้หนึ่งเข้ากิน แล้วก็ไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในไม้นะไปลามก็ได้ มื้อนี้อากาศคือฝนจะตกนะ นะทีมงานเฮามาตัดไม้ ให้สองคนเฝ้ารถถา นี่ตัวปองใหญ่ๆนะจะคัก
ลำเดียวก็ได้แล้วเนาะ
อืมลำเดียวก็ได้แต่ตัดเอาหลายๆปองเลย
มันเอามาตัวนี้วะ
ให้ทีมงานเฮาตัดไม้ถาส่วนข้อยสิไป เบิ่งแหวหมูอยู่ดีนะมีอันหนึ่ง แหวหมูก็บ่ได้มายามแต่ดนแล้วดอก แต่แถวนี้บ่มีห้อยหมูเลยเดี๋ยวนี้ คือสิบ่ถือ ยังหลายบ่อนนะแหวหมูบ่ได้ไปยามนี่ หากมาเบิ่งอันนี้ก่อน เฮามาอยู่ไกลนี่เลยก็แวะเบิ่ง โอ้ลั่น แหวหมูนี่ลั่นแต่ว่า บ่ถือ เออมีคนแก่เอาเสือก นะทุกคน แหวหมูนี่มีคนลักเอาเลยสายสายแหว เขาแก่เอาสายแหว เสียดายนะ ที่แรกคิดว่าแหวลันซื่อๆได้ แต่ที่ได้ได้เขาแก่เอาสายสายแหวไปเลย เหลือแต่อันนี้มัน เขาตัดไม้แล้วแล้วก็สิได้เดินทางต่อไปนี่ สองคันตีนแหวหมดไปนี่
เมื่อวันใหม่
มานำทางนี่ได้
อันนี้
มันก็เลยยุ่งบ่เนาะ
คันนี้ก็ตีนแหวเลยคันนั้นก็ตีนสอดคือกัน ตีนสอดสองคันได้ได้รถจักรมานำกันนี่
รถบ่ร้อยทุกอันนั่น
อันนี้แต่มีใส่ใส่รถมานำ
แต่บ่มีสูบ
แต่บ่มีสูบ <laughs> เปล่าเอาเหรอ
เป้าเอาวันนี้
<laughs> มีใส่แต่บ่มีสูบเห็นได้
บ่มีความหมาย
อยู่นี่นะได้ยินเสียงไก่ป่าคันลายได้อยู่นี่ได้ ตีนรถก็สอดสองคันเลย แต่เฮายังสิไปต่ออีกได้ ปรึกษากันแล้วมันอยู่นี่ก็บ่มีแนวกินบ่มีแนวหา ไปบัดนี้
มีแต่ไก่ป่านี่แหละ
อ่านเฮาไปก่อนส่วนข่อยสิ ไปหา เลาะไปนำทาง หา แล้วก็ไปสิไปยามเบิ่งแหวไก่เลย ตอนนี้เฮามาเลาะยามแหวไก่ แต่บ่ถือได้แหวไก่ก็ ส่วน ส่วนแหวหมูน่ะมีคนหือเอาแหละ แถวนี้เขาน่าจะหือหมดเลยนะเพราะว่า แบบเขาเห็นแหละเขาหือเอาสายมัน มีอยู่ห้อยไก่สะแถวนี้ ตอนนี้เสียงจักจั่นฮ้องเลยนะ ว่ามันอากาศมันร้อนแห้ง สิเลาะเมื่อหาเขาพุ่นแหละบัดนี้ เลาะมายามแหวไก่กะบ่ถึก ให้หมูไปถาแต่ผู้ มานี่มีแต่หอยหมูดุดนะแทนนี่กะ โอ้ทางทีมงานเขามาถา
นางทาเฮิงเมื่อยได้เนี่ย
เขา รู้จักแต่อยู่นี่นะแต่เฮาสิไปต่อทางหน้าพุ่นแหละ
บ่จากที่แรกว่าสิไปฮะยันลง ยันลงทาง
ลงไป ฮะแล้วบัดนี้เฮาก็ได้มาฮอดที่พักเป็นที่เรียบร้อยบัดนี้ นี่คือบอนอยู่บอนเศร้าเฮา จะหน่อยทางสิไปหาใส่กับดักหนูแล้วก็ไปหาใส่หม้อง
ใส่เบ็ดอีเนาะใส่เบ็ดได้ก็
อืมใส่เบ็ดก็ได้
ใส่เบ็ดปลอมเฮามาลายอยู่
อืม มาหอดก็ดังพื้นดังไฟไว้นะ อันดับแรก
นี่มากเลย พากันจอดรถไว้หัน นี่ก็มามี ตั้งแต่สาวเจออยู่เลยเจออยู่
สี่เจ็ดเป็นภาพ
แต่ละคนป้าคือว่า
ภาพ
คือ
หาไปเจอ
เขามาอยู่ก่อนนั่นครับ ใช่
หน่อยแล้วจังสิไปหาใส่กับ ทางทีมงานเรา กำลังเตรียมเครื่องเตรียมของออก เฮ็ดบ่อนอยู่บ่อนเซา
แต่อยากกัดปากกาขึ้นเฮิม
แค่มอนนี่ก็ เสียง นกร้อง นกร้องของแซ่ๆอะไรอยู่นี่ก็ จักหน่อยแหละทางทีมงานเราสิได้แยกย้ายกันไปหาใส่เบ็ดใส่หมองมื้อนี้
เอามาเลย เบ็ดก่อนมามองอีบ่
นะทางทีมงานเราสิได้ไปหาใส่เบ็ดใส่หมอง โอ้เบ็ดนี่แม่นเป็นร้อยผู้นี้ เอายังมาเฮ็ดเหยื่อ
สิบกว่า
เขียดบ่
แมน
อ๋อ เขียด
ฟองน้ำ
พุ่น เยอมัน
ฟอง
เอาเขียดได้มาเฮ็ดเหยื่อนะ โอ้ถือว่าเพิ่นมานี่ก็พร้อมนะ อุปกรณ์หากินใส่เบ็ดนี่ ใส่เบ็ดแล้วก็ใส่หมอง
มองอีกนี่
อืม
มองพี่นี่ อ่า มองเขาก็เต็มพร้อมคือกัน
อืม
แต่ว่าย่านแต่ปลาปลาใหญ่หลายบ่มีก็มองเฮา
เออ
อันนี้นะ
มีแต่มองหน่อย
มองสองวะ
มองโปบ่
เออได้อยู่มีอยู่จำนี่ถือ
มองโฟ
โป
อยู่
โอ้
ส่วนคอยสิไปหาใส่กับดักหนูมื้อนี้ ให้ทางเขาไปหาใส่เบ็ดใส่มอง เอาผู้อู้แหละวันนี้
เอาก่อน
จ้องทีก่อนมีทีมาเหมาะยันเขา
เอออยากนอนนี่บ่
เออ
เดี๋ยวผู้อื่นเอาก่อน
ยันปืนเอาก่อน
อืม สินอนแบบได้บัดนี้
นั่น ฮะ
ผูกใส่นี้
โอ้บ่ได้ยากได้
ผูกใส่ไม้ลำเดียวนี้
เออ
โอ้
โอ้คักแล้ว
มันบ่ได้ยากได้เรื่อง
อืม
อ้าวโมเมนต์เต็นท์บ่นี่
เรื่องนอน
ที่เราเป็นเต็นท์ใช่เนาะ
ไป ตอนนี้มาหอดก็หิวข้าว กินข้าวจำแจวแจวมาแต่เฮือนแหละนี่กะ
จำเจียวมาลาย
อืม บ่าย บ่ายโมงเลยแต่ตอนนี้
เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อนี่สามติ๊บเข้าสามติ๊บ
ทำคลิปมึงได้เห็นสองก่อนวะ
อืม อันนี้ติ๊บหนึ่งอันนี้ติ๊บหนึ่งติ๊บหนึ่ง
สองสองตีบครับทงยางหนึ่ง <laughs> กินข้าวจำแจวอุ่นท้องก่อนเพราะได้ไปหากิน
อืม
มื้อแรกมื้อแรกจังสิได้ไปยามเบ็ดยามมองกะ จะน้อยแหละสิไปใส่ไว้ นะแล้วเราสิได้แยกย้ายกันไปบัดนี้ ทางทีมงานเราก็สิไปหาใส่เบ็ดใส่มอง ส่วนคอยก็สิไปใส่กับบัดนี้ กลับเอามา สิเลือกเอาตัวมันอันนั้นแล้วก็สิได้ไปใส่ คือตอนนี้คอยมาหาเลาะใส่กับนะบัดนี้ ตั้งทีมงานนะเขาไปใส่หมอง ครับก็หาเลาะแถวนี้แหละ มามาหาใส่กับมื้อนี้ก็ จะลมๆนะมื้อนี้ อากาศก็ครึ้มแล้วก็ลม เมื่อวานนี่พัดแดดร้อนวานนี้ แล้วนะเฮาหาใส่กับหนู และบัดนี้เฮาสิได้เลาะเบื่อบอนบัดนี้ ได้ลงมาฮอดห้วย ตามห้วยนี่สิมี หอยหอยหมูนะ ลายหอยหมูแต่นี้ หอยใหญ่หมูนะ เราสิได้เลาะเมื่อบอลเพิ่นแหละบัดนี้ ตอนนี้ค่ำแล้วแหละลมก็แห้งพร้อมตอนนี้ บ่ฮู้ว่าพวกที่ไปใส่เบ็ดใส่หมองนะแล้วได้เมื่อบอลหรือบ่ตอนนี้ ส่วนเฮาก็ได้เมื่อบอลแล้วบัดนี้กลับมันยังแดดแล้วก็ หาเลาะฟังเสียงไก่เมื่อนำ แต่มื้อนี้พ้อกระหอกตัวหนึ่ง ลมก็อูกอูกอยู่เดี๋ยวนี้ คือเข้ามาฮอดนี้ได้กระแตตัวหนึ่งนะ นี่ กระแตพอดีมาพออยู่กลางทางพอดี แต่เขาก็สิได้เมื่อต่อบ่นี้ บางเทื่อสำคัญเลยพอพอก็กระหอกหรือไก่ป่าแต่มื้อนี้มันล่มมันคือสิบ่บ่พอมันดอกคิดว่าได้ ลมแห้งมื้อนี้ ถ้าแม่นแดดอากาศร้อนๆนี่ มักจะพอเหนือลงมาแคมห้วยนี่มันมากินน้ำ แค่นี้กกไม้ใหญ่พอได้ลม ย่านแต่งาไม้ตกลงมา เอ่อเฮาก็ได้กลับมาฮอดแคมบอลแล้วบัดนี้ กลับมาฮอดบอลแล้ว ทางทีมงานเฮาก็มาแล้วนะ แต่ ใส่หม้อง จัก เขาสิได้ปลาหรือบ่แหละ
นี่ได้อีแล้วแต่ตอนเอาพอเขาก็
เออถือดีอีหลีเนาะ เอาเขียดใส่ถือ
ครับมามีแต่ดึงย่อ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 งรอดโจ้ย
เออ
ได้กินง่ายเงี้ยแล้วอ่ะ
ถือจักโตละ
มีนับได้หลายนะพี่ผู้ใกล้ล้างขึ้นไปให้กินแล้วผู้ อันนี้มาล้างก่อนเจอตัวนี้นะถืออีกแล้วตัวนี้
มาล้างกับปั๊บอี
อ่า ลงมาล้างปลากันยังถือปลาอยู่อยู่นี่กะ เอาเขียดใส่ในถือดีแท้ เออ ปลาคอข้าวต้ม
เอาข้าวต้ม
เอาจับหนึ่ง
มาเบ็ด
โอเคโอเค
ทางทีมงานเขาใส่เบ็ดแล้วก็เพิ่นว่าใส่แล้วก็ยามกลับมาก็ถือแล้วนะได้หลายโตเลย อันนี้ว่าปลาถือกันนะฮะ
อืม
อืมเสียได้ไรนี่
งั้น
ปิ้ง
ปิ้ง
อืมปิ้งปลาดุกปลา
ปิ้งปลาดุก
ปลากั่งลายลายเนาะ
ปลากั่ง
อืมปลากั่งนี่ลายกินไหวปลากั่งนี่
เตรียมพร้อมไม่
ปลากั่งปลาดุก ของที่เขาได้เมื่อนี้กะกระแต ตัวหนึ่ง
แม่
อ่าบ่ไก่ปิ่งปลา บัดสุดท้ายนี่ก็รอดหมดคูโต้ได้หาได
นอนมัด
<laughs> ปิ่งไปปิ่งมานี่ก็ลุดออกลุดออกลุดได้หานะทางกลางในมดเหลือแต่แถวแคบมัน ขึ้นเบิ่งหานะ
อ่า นี่
อืม แถวกลางน่ะสิลุดออกหมด สิสิย่างแต่แถวแคบมันบ่แล้ว
นี่ก็
ป้านี่ป้านี่เขาบ่มักกินเนาะ
เอออันนี้สิกินดอกซะอันนี้มักอยู่
ยอมรับ
เด้อพี่น้องเฮา
เสียงดังแต้งเลยวะ
ปักเฮาบ่ได้ยินเสียงปืนเลยเนาะ แสดงว่าไกล
ไกล
บ่ได้ยินดอก
กันเด้อ
ไกลเลย ไกลปุ๊บ
มันล่ม
คน มันลมบ่ค่อยได้ยิน
อืม วันนี้ฮะสิปิ้งปลาครับปิ้งกระแตนี่แหละกินข้าวแรง
ทนน้ำทนไฟ
ไฟเยี่ยมต้นเนาะ
ทางทีมงานเฮาไปใส่เบ็ดกลับมากะ ยามกลับมากะได้หลายพอได้กินเลยได้ น้ำนี่กะมันขาดว่างอะไรแถวนี้นะ ใส่เบ็ดกะถือง่าย เขาปิ้งปลาเลยอันนี้กระแตที่คอยได้มานี่ก็สิปิ้งกินมื้อนี้ได้เลย
นี่อันนี้เป็นคนผสม
อืม อืม จริงๆน้ำกระเบอร์กันกิน
มาเบอร์ตรงนะ
งามคือดำเลย
สถานที่ด้วยเราเลิกแบบนี้
ก็พูดว่า อ่ามองนั้นบ่ฮะ โอ้มองนั้นมองมัดโอ้เนาะ
นี่นะปิ้งกระแตมัน ส่วนปีกปลาสุกเลย
มองมัดโอ้กับ
ยังทาปิ้งกระแตสุกยังสิได้กินข้าว
อ่ะ
อันนั้นคือเขาเตรียมกลางบอลอยู่บนนอน
สี่ลำ
แต่ก็แปลกอะไรเลยพอนะ
ทั้งอาบทั้งกิน
ทั้งอาบทั้งกิน
ทางอาบทางกินแล้วก็เขาไปโกดบุงไม่มีอันนั้นนะ
พอดีลงไป ล่างป้าพระไว้ เห็นมากนะก็ดำ
แล้วก็ซุกได้บัดนี้กินข้าว
แต่คือวันนี้บอก
พี่พี่นั่งเพิ่งพี่
ไม่ถึงพอ
ผักอะไรเออ กินดิพี่
เอาไปไปแบบนี้
ตั้งปลาดุก ตั้งปลากอกัง
มาคิดดิฟ
ตอนเช้านี่เฮาสิหุงเจอตัวนั้น
อืม
เลยอย่ากัดเลย
เนาะเช้านี่เนาะ เฮาสิหุงข้าวเจอตัวนี้เนาะ
นี่อาหารเฮามื้อนี้ มีปิ้งปลาดุกปิ้งกระแตปิ้งปลากั้ง
โอ้หมดไตอยู่เลยบอก แก้วขนาดนั้น
แจ้วอันนี้อันนี้จังหวัดแจ้ว
อย่ามาคิดข้างใน
เออแล้วก็เฮานำนะ
มากินข้าวนำกันทุกคน
ได้มาได้มาได้กำลังพัก
ทีมงานเราอะ
อืมมีทั้งกระแต
น้ำลายไหลเยอะแห้งแล้ว
นะ กัดละแม่
บอกไก่มากินข้าวเจ้า เราคนเราคนเราคนบ่คือหมู
จ้ะจ้ะ
<laughs>
ข้าวเจ้ากับข้าวเจ้าไผ่ไหมเนาะ
อืม อืมแซ่บขนาดเลย
ตอนนี้เรากินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้กางบ่อนอยู่บ่อนเซานะบัดนี้
ขึ้นไป
นี่ก็
นอน มันคือขอนอนนี้เลย
เราจะนอนเป็นงัวต้องย่นไกลๆเบิ่งแน่นอน
มันจะลุกเข้าตอนนั้น
เอาย่นไกลๆแตกมันได้นอนบนนั้น
ขึ้นหัวจ้ะ มาแล้วพอได้นอนบนคักแล้วเฮาพากันย้ายไป <laughs> ย้ายไปนอนอยู่ บนหมู่นี่
เดี๋ยวนอนมันผม
ตั้งแต่ปลูกแล้วแล้วบ่
แล้ว
แล้วได้
เออนอน
เนาะ
ไปมึงดิ
เนาะ
นอน
สุดเลย
ต้องนอนแคมป์เตาไฟนะเพอมื้อนี้อากาศมันอยากเย็นมื้อนี้เขาว่าได้
โอ้
เย็นตัวลุกลายบ่
บอกนี่นะ
หนึ่งสอง
ตีนเฮาพอดีเลย ปรับเหยียบพอดีปะหัวเลย
ย้ายหินออกจากเฮ็ดบ่อนอยู่บ่อนนอน
ไม่ธรรมดาปะ ฮะ
ย้ายไป
ใกล้
เนี่ยทางเขากำลังเตรียมบนอยู่บนนอน
โอ้บัดนี้
บนนอนสามคนนั่น
เห็นต้องดำมาเลย
ตัดพดมาแล้วก็เอา
คือกัน
กระยางปู
อ้าว
พอบ่เจ็บหลัง
ยกโผอย่างดี เยอะเพราะมันเจ็บดู
ตัดพดมาห้องแล้วก็ปูพยางปูสาดอ่ากลางมุ้ง นอนได้แล้วซ้ำนี่ <laughs> สามคน <laughs> บ่ได้กินอันบ่บ่ได้เอาแนวอื่นมาเพราะว่า เอาขับรถจักรมา บ่คือขับรถไถมาได้ขับรถไถนี่เอาเครื่องของมาได้หลาย
ผมได้ ไม่ใช่
ไปเด้อ
ส่วนคอยลงอาบน้ำก่อนบัดนี้ เพราะว่าค่ำแล้ว แต่อากาศหนาวได้มื้อนี้ได้
เละท่าอะไรเนี่ยมันเนี่ย
ความคุ้ม
อย่าความไม่เสียดาย
บ่ได้มีความได้กี่นี่เดี๋ยวมันล้มเองได้
เกิดเกิดอุบัติเหตุทีนึงเลยครับ หมอน้ำหอนกาแฟความ
ต้มน้ำกินกาแฟนี่ เริ่มค่ำปลาได้ก็ตายเลยปลาถึกเบ็ดบางใดนี่
อืมเอา
จักหน่อยเขาจังสิแต่ไปยามเบ็ดอีก
มันคือปุดปุดอยู่
ปุ่ง
เสียวอยู่ได้
อืม
นะบ่นอนเบาไก่ บ่อนนี้สามคนนอน
มันจึงอุ่น
อืม
ทีมงานน้องใหม่
อืม
<laughs> ทีมงานน้องใหม่
โอ้ไปเอาสองช่องละน้ำลายคน
แล้วเนาะ
ทีมงานเรากินกาแฟแล้วก็สิได้ไปยามเบ็ดบัดนี้คลิปนี้ก็เฮาก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละ ขอมกขอบใจที่ติดตามและรับชม คลิปหน้าพบกันใหม่